คุณสามารถสร้างธุรกิจและสามารถที่จะมีรายได้เป็นแสนแสนได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนและคุณไม่มีทางขาดทุนครับ อยากจะเริ่มธุรกิจ จะทำอะไรดี ก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าทุกๆคนก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดีล่ะครับ เพราะการทำธุรกิจนั้นก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นประเด็นสำคัญเลย เรื่องที่บางทีเราคิดได้ เราคิดว่าเราอยากทำนู้นทำนี้ทำนั้น แต่บางทีต้องอาศัยปัจจัยแรกคือเรื่องเงินทุน ไม่มีเงินทุนก็ยาก เพราะทุกอย่างต้องลงทุนหมดนะครับทำเลอีก แล้วจะขายอะไรอ่ะ สินค้าจะเลือกขายอะไร คือมันโอ้พอคิดไปคิดมาแล้วมันยุ่งยากไปหมดเลย คือไม่รู้ว่าจะตก คือความคิดอะสวยหรูนะ แต่ลงมือทำจริงๆก็อาจจะเป็นปัจจัยที่มากถ้าเราไม่มีทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าทุกๆธุรกิจมีผลกระทบหมดเลย หลายคนทำงานมั่นคงมาก มีรายได้เยอะอยู่ในโรงแรมใหญ่ เกิดโควิดขึ้นมาตกงานเฉยเลย เพราะฉะนั้นการมีรายได้ทางเดียวก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องคิดเลยปัจจุบัน เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำนะครับอาชีพ HA Financial Advisor ของซัมซุงประกันชีวิตครับ สร้างรายได้ไม่จำกัดนะครับ ขยันมากได้มาก ด้วยโครงสร้างที่ดีเยี่ยมของซัมซุงนะครับ มันมีงานอะไรล่ะครับที่เราขายปั๊บได้กำไรเลย 40% ครับ มีไหมครับ ไม่มีครับ ทุกอย่างคุณต้องมีต้นทุนหมด คุณขายของขายอะไรต่างๆ ต้นทุนคุณเท่าไหร่ ไอ้นี้คุณไปขายลูกค้าออมมา สมมติ 10,000 บาทแล้วกัน คุณได้ 4,000 40% คุณคิดดูแล้วมันขายอะไรได้กำไรขนาดนี้ โดยที่คุณไม่ต้องมีต้นทุนเลย นะครับ รายได้ไม่จำกัด คำว่าไม่จำกัดก็คือคุณทำมากคุณได้มาก นะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะ หลายอย่างคุณจะได้กำไรคุณก็ต้องหักต้นทุนก่อนอันนี้ต้นทุนก็คือเวลาของเรานะครับ สร้างรายได้ที่ไม่จำกัดไอ้อื่นนะจะขายได้วันสัก100 200 400 500เนี่ยโอ้โห คุณต้องมีทุนเท่าไหร่ นะครับ ประเด็นต่อมา มันมีอิสระด้านเวลา สมัยก่อนที่ผมทำงานประจำอยู่เนี่ยผมจะไป ส่งไปเยี่ยมแม่ผมจะไปส่งลูกนู่นนี่นั่นมันก็มีข้อจำกัดมากมาย อันนี้เราสามารถบริหารจัดการเวลาได้ เราจะนัดลูกค้าเวลาไหน เวลาเย็นเวลาบ่ายเวลาเที่ยง ทุกอย่างเราสามารถกำหนดได้หมด มีอิสระ ทางด้านเวลา ไม่ต้องไปตอกบัตร8 โมงเช้า8 โมงครึ่งเลิก5 โมงเย็น นะจะไปไหนทุกอย่างต้องขออนุญาตหมดนะครับไม่ต้องมีอิสระ อิสระทางด้านความคิด นะ คุณคิดอะไรคุณสามารถทำได้เลยโดยไม่ผิดกฎ นะครับ ถ้าทำงานอื่นจะร่างหนังสือสักฉบับคุณก็ต้องขออนุญาตเจ้านายนะครับคุณไม่สามารถที่จะ ทำตามอำเภอใจได้ ข้อต่อมาครับ ยิ่งทำมากคุณยิ่งได้มากครับ งานบางงานคุณทำเยอะ แต่คุณได้เท่าเดิม ถ้างานเป็นงานประจำ คุณทำมากขอให้คุณทำ5 โมงไม่เลิกตอนอยู่ทุ่ม2 ทุ่ม3คุณก็อาจจะได้เท่าเดิมอาจจะได้เพิ่มนิดหน่อย แต่ในงานตัวแทนประกันชีวิตงานธุรกิจตัวแทนเนี่ยงาน FA Financial Advisor เนี่ยคุณทำมากคุณได้มาก นะ คุณขยันมากคุณได้มาก สมมุติคุณพบลูกค้าวันหนึ่ง2 คน นะ2 คนวันละ2 คนคุณทำงาน5 วันถ้ากับอาทิตย์หนึ่ง10 คน นะอาทิตย์หนึ่งคุณพบ10 คนเดือนหนึ่งคุณพบ40 คนขายได้สมมุติ10 ต่อ 1แล้วกัน แต่เดี๋ยวนี้มากกว่านั้น10 ต่อ 1คุณขายได้4 คน ถ้าคนหนึ่งคุณมีคอมมิชชั่น 5,000 คุณก็ได้ 20,000 ละ แต่ถ้าคุณพบคนวันละ3 คน วันละ4 คน คุณก็สามารถถือว่าสถิติมันก็จะดีขึ้น คุณก็ได้มากขึ้นหลายคนมีรายได้เป็นแสน นะ แต่เดี๋ยวนี้ทำง่ายกว่านั้นเพราะคุณสามารถทำทั้งออนไลน์ก็ได้ ออนไลน์และออฟไลน์หลายคนทำออนไลน์มีรายได้ทาง ดีมาก เพราะฉะนั้นคุณทำ มากยิ่ง ได้รายได้มาก นะครับ ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินข้อต่อมา ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินลงทุนด้วยเวลา แต่คุณต้องมีเวลานะคุณต้องมีเวลาในการที่จะมาเรียนในการที่จะต้องอบรมนะเรียนรู้คอร์สแต่ละคอร์สเรียนฟรีหมดนะ ไอ้อื่นเนี่ยผมมานั่งคิดนะ คุณลองไปเช็คดูสิไปเรียนทำขนมแบบเนี้ยไปเรียนเสริมสวยแบบเนี้ยคอร์สหนึ่งเป็นหมื่นนะ เรียนจบออกมาแล้ว คุณก็ต้องมาหาทำเลคุณก็ต้องมาหาลูกค้าอีกทำเอง นะ แต่เรียนประกันเรียนธุรกิจประกันสอนให้หมด ทั้งสำนักงานทั้งคอร์สจากบริษัททุกอย่างฟรีหมดนะ คุณไม่ต้องลงทุนจ่ายแต่ค่าสอบ200 บาท ค่าอบรมขอรับเอาไม่เกิน 1,000 บาททุกค่าแล้วนะ แล้วคุณคิดดูดิมีธุรกิจไหนที่คุณลงทุนขนาดนี้แต่คุณสามารถที่จะมีรายได้เดือนหนึ่งหลายแสนบาทได้ ไม่ต้องลงทุนด้วยเงิน แต่คุณต้องลงทุนด้วยเวลา คุณต้องมีเวลาในการเรียนรู้หลายคนอยากได้แต่ไม่อบรมไม่เรียนรู้นะ ไม่สละเวลา ไม่ได้ คุณไม่สะดวกมาอบรมที่สำนักงานคุณก็อบรมทางออนไลน์ได้นัดแนะเวลาโปรแกรมมีให้จัดให้เรียบร้อยผม สอนอบรมทางออนไลน์ทาง Zoom นะทางวิดีโอคอลนะ LINE call ก็เดี๋ยวนี้มันทำได้หมดนะครับ ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินแต่ต้องลงแรงลงเวลา เอาบางคนทำงานประจำ นะทำงานประจำเลิกงานประมาณ5 โมงกว่าจะนอน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม คุณก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง นะในการที่จะอบรมเรียนรู้ในตอนเริ่มต้น ตอนแรกๆผมทำงานที่ป่าตองนะครับภูเก็ตนะผมขับรถจากป่าตองมาเรียนกับหัวหน้าที่หน้าเรือนจำเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะ เลิกงานแล้ว ผมก็นั่งคิดว่า ทำไมหมอถึงรวยอ่ะ ก็เพราะว่าเหตุที่หมอรวยเนี่ยเพราะว่าคุณดูที่หมอถ้าคุณเคยไปโรงพยาบาลวชิระเนี่ยหรือว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย คนไข้รอคิวเต็มไปหมดเลย หมอโอ้โหไม่ได้หยุดเลย เลิกงานแล้วหมอไปไหน หมอไปคลินิก เสาร์อาทิตย์หมอไปไหนหมอไปคลินิก แต่ หลายท่านเลิกงานแล้วก็อาจจะไปเที่ยวกินเหล้าพักผ่อน นะ เสาร์อาทิตย์ก็เช่นกัน แต่หมอไม่หมอรวยเพราะหมอทำงานเยอะกว่าชาวบ้าน เพราะนั้น เราลงทุนด้วยเวลา เรียนรู้เสร็จเรียบร้อยก็ออกพบลูกค้าหรือนะคุณติดต่อคุณโพสต์สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คุณ จะทำตลาดออนไลน์ทำทั้งออฟไลน์ออนไลน์ได้ แต่คุณต้องมีความรู้ไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์หรือออฟไลน์เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เก่งมาก ขายทางออนไลน์มีไลฟ์มี รีวิวนะครับโอ้โหเก่งมากๆ ที่สำคัญคุณต้องมี คุณต้องมีวินัย ขยันรักการเรียนรู้ คุณต้องมีวินัย นะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีวินัยทุกอย่างฟรีหมดเนี่ยนะคืออะไรก็ได้แบบนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องนึกว่าถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยเขาให้ทำอะไรคุณทำหมด ก็ไปเวลาไหนคุณไปวันหยุดเขาไม่หยุดคุณก็ไม่หยุด แต่เวลาคุณมาทำงานเองงานธุรกิจประกันเนี่ยนะไม่ใช่ว่าคุณคิดจะทำอะไรก็ได้เดี๋ยวให้ไปซื้อของให้ไปทำนู้นทำนี้โดยที่คุณฟรีหมดแบบนี้ไม่ได้ คุณต้องขยันมีวินัยและรักการเรียนรู้นะครับ คุณต้องรักการเรียนรู้ต้องเข้าใจเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง นะให้พร้อมหมด มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าพร้อมขาย ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้า พร้อมขายได้เลย คุณจะเอาแบบไหนอ่ะ ฝากครั้งเดียว ไม่ต้องตรวจสุขภาพ มีเงินคืนทุกปีมีบำนาญทุกเดือน นะ ลดหย่อนภาษีได้ 300,000 ลดหย่อนภาษีได้100,000จะขายประกันบริษัทคีแมนหรือประกันภาษีมรดก ทุกอย่างมีหมด ขอเพียงคุณมี รักการเรียนรู้ มีคนสอนให้คุณฟรีหมด ขอเป็นคุณขยัน ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่มีสินค้าคุณไม่ต้องสต็อกไม่ตกรุ่น นะครับ สินค้าไม่ตกรุ่น ถ้าเป็น ขายอันอื่นเนี่ยคุณโอ้คุณโกดังนู่นนี่นั่นของตกรุ่นคืนสินค้านะ บางทีคืนมาคืนไม่ได้อีกนะครับ รายได้ไม่จำกัดมั่นคงได้ไม่แพ้งานอื่นครับถ้าคุณมีลูกค้าหลายๆรายคุณมีทีมงาน นะ ทุกอย่างมันก็มีความมั่นคง เติบโตและสร้างทีมงานของตัวเองได้ คุณสามารถ สร้างทีมได้ตั้งแต่วันแรก เลย ชวนคนเข้ามาบริษัทก็ให้ค่าชวนตอนแรกคุณศึกษาคุณเรียนรู้คุณก็ชวนคนญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เข้ามาเรียนรู้เข้ามาเพื่อที่จะหารายได้ได้ แต่ทุกอย่างก็เป็นทีมของคุณ คุณพร้อมที่จะขึ้นผู้บริหารได้ บริษัทเปิดโอกาสให้คุณขึ้นผู้บริหารภายใน 3 เดือน ภายใน 6 เดือน ภายใน 1 ปี แล้วแต่ถ้าคุณขยันมากคุณก็ขึ้นได้เร็ว คุณสร้างทีมงานได้มาก คุณก็ขึ้นได้เร็ว และคุณก็มีทีมงานเป็นของตัวคุณเอง คุณสามารถออกแบบเวลาการทำงานได้อย่างอิสระครับ นี่คือสมัครเป็น Financial Advisor HA เรามีรับรองรายได้ให้ทุกอย่างนะครับ เพราะนั้นนี่ก็เป็นแผนที่จะรับรองรายได้ให้กับ HA นะครับสำนักงาน Innovation Group ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านคฤหาสน์ธานีตรงบ่อแร่นะครับ เราเปิดสอนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ให้กับผู้ที่มีความอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อยากให้ครอบครัวนะตัวเองมีความสุข อยากให้ลูกๆนะมีอนาคตที่ดี นี่คือธุรกิจที่คุณไม่มีทางขาดทุน คุณสามารถสร้างธุรกิจและสามารถที่จะมีรายได้เป็นแสนแสนได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนและคุณไม่มีทางขาดทุนครับ แล้วพบกันนะครับ แล้วช่วยกันแนะนำช่วยกันบอกทุกๆคนนะครับ ช่วยกันส่งต่อ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะสำหรับท่านที่ต้องการประสบความสำเร็จ ท่านที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ท่านที่มีเป้าหมายในชีวิต เชิญชวนนะครับ